ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่
DFC สุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็ใกล้แล้วจวดจอหม้อไก่มื้อนี้เป็นวันที่30เนาะค่ะ วันที่30 ค่ะ30มีนามื้ออื่นก็ไปแห่บ่แม่นแห่นะคะมื้ออื่นก็ไปรำบวงสรวง
อืม
ครับผม
ค่ะรำถวายที่วัดป่าบ้านมืดผู้ใดสิมาก็มานะคะพวกทีมงานแม่เตียงแม่เลี้ยงนะคะเพิ่นสิเฮ็ดน้ำขนมจีนมา
ค่ะ
ที่หอปู่นะคะเด้อมากินนำกัน
อืมครับผม
ค่ะยามมื้อเช้าก็สิไป รำถวายแล้วก็หาที่เฮาปุ๋ยทานไปนำแล้วก็แจกปลาร้าบองนำเนาะ
ครับผม
ค่ะเฮ็ดพิธีคือเก่าแล้วก็จั่งกลับมาหอปู่ ค่ะสำหรับ เลขที่แม่ครูคำนวณไว้นะคะแม่ครูคำนวณได้นี่เอาเว้าเรื่องคำนวณเนาะเลขคำนวณอันนี้ให้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อได้1กับได้6เนาะค่ะมา1กับมา6เด้อค่ะเด้อ
ครับผม มาหนึ่งกับมาหก
แต่ว่าของเสี่ยจวนบ่ทันถามหรือว่าเสี่ยจวนสิมามื้ออื่นก็บ่รู้
ครับผม
วันที่1ก็อันมา1กับวันมา1กับ6นะคะของแม่ครู คำนวณแล้วแล้วผู้ใด ได้ตัวใดจังจับใส่นะคะ
ครับผม
แต่ว่าคันมัก1แม่ครูว่าเอา17กับ19
ครับ
17 19 16
<chuckles> ก็ระวังมันมานำกัน <chuckles>
<laughs> มานำกัน17 19กับ16เลยยิ้ม
ครับ
คันมา6เขาสิมัก6หยังนะคะ เพราะว่าแม่ครูเว้าเรื่องความฝันนะคะ เว้าเรื่องความฝันแต่ต่องวดแต่ว่าแม่ครูก็เลยบ่ทันได้เว้าแม่ครูเลยมาฝันใหม่ <laughs> ฝันใหม่ก็เลยได้ตัวใหม่
ครับผม
อันฝันแต่ต่องวดแต่ว่าบ่เป็นเรื่องเป็นราวฝันคนมาบอกซื่อๆนี่ล่ะ262ว่าซั่นว่า
สองหกสอง
แม่น แม่ครูก็เลยหยิบอยู่บิ๊กซีตั้งแต่ต่องวดพู้นล่ะค่ะ262น่ะ ค่ะ262ว่าซั่นก็บ่คิดว่ามันสิไปตรง กับเลขอันใกล้ๆกันนะ29เนาะ
ครับผม
ค่ะอันนี้แม่ครูฝัน262นะคะพินิจพิจารณาเบิ่งแล้วบัดนี้ ช่วงท้ายๆแม่ครูจะมาฝันว่าเห็นคนตาย เพิ่นก็เลยนั่งยิ้มอยู่แม่ครูก็เลยว่า อยากได้ส่วนบุญบ่คันอยากได้ส่วนบุญบอกเลขเป็นบ่บอกเป็นคันบอกเป็นสิส่งบุญไปให้68ว่าซั่นเพิ่นว่าเท่านั้นล่ะค่ะเพราะว่าเลขแม่ครูก็ตรงแม่นบ่ค่ะ6มันมี
ค่ะ
ครับผม
6 เลขตัวแม่ครูฝัน62ก็มี6จังซี่น่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้ให้ได้เป็นแค่แนวทาง หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เนาะค่ะอันนี้ทุกคนอยู่ได้ญ้อนความหวังที่แม่ครูเฮ็ดสะสมสร้างอยู่นี่ก็คือกำลังสร้างมหาเจดีย์บ่ทันแล้วเสร็จพร้อมกับสร้างปู่นาโคเนาะค่ะว่าหั้นแม่ครูก็ได้นำปูนให้ว่าไปถวาย 200 กระสอบ
ครับ
200 ถุง พร้อมกับค่าเหล็กค่าอิหยังเนาะค่ะ แม่ครูก็ทยอยไปเรื่อย เอฟซีผู้เพิ่นร่วมบุญมา สิเป็นคุณนวรัตน์ หรือเสี่ยถั่วงอก หรือก็ทีมงานที่เพิ่นฝากน้ำยิ้มกับแตงโม
ครับ
ผู้ละเล็กละน้อยไป ห้อยแขนกันไป อาหารการกินเนาะค่ะ หลายอย่างแม่ครูก็ต้องได้ไปดูแล เป็นน้ำในทางวัดวาเพิ่นก็เหมือน
<chuckles>
<laughs> ของเฮาก็เหมือน
ของตั้งหัวกับเบิด <laughs>
ท่านเหมือนพอดีมื้อเช้าแม่ครูก็เลยให้เพิ่นไปนั่น เพราะว่าคนไปคนมาดูเนาะค่ะน้ำมันก็สิ้นเปลือง
ครับผม
คือว่านะทางวัดคือกัน เพราะว่าเพิ่นทำงานเพิ่นแฮ่งเมื่อย แต่ว่าได้กินน้ำกินในมันก็ต้องได้ใช้เป็นร้อยแพ็คอะนะ
ครับผม
ค่ะ แม่ครูก็ทยอยจ่ายไปเรื่อยนะคะ ทั้งพู้นทั้งพี้นำ หลายสิ่งหลายอย่าง เทิงสิเป็นผลหมากรากไม้ มื้ออื่นก็สิได้จัดคือเก่านะคะ จัดไปขึ้น เพราะว่าเราต้องคารวะ มื้อนี้ปู่ก็เว้าว่าให้ยิ้ม 19 บาทเนาะให้ต่อทุนต่อฮอนไป
ครับผม
ผู้ใดก็บ่มีหลาย ให้ว่าบริวารปู่พวกถั่วงอกมื้อนี้นะคะ เพิ่นลาศีลมา แต่เพิ่นก็สิกลับไปเฮ็ดงานคือเก่า
ครับ
อยู่วัดนะคะ เพิ่นไปออกไปเสี่ยม ปู่ก็ให้ว่า ผ่านอยู่ดอก เบิกได้ดอก 19 แล้วว่า
อื
ลาวเบิกลาวบอกเพิ่นเท่านั้นล่ะ
ม ครับ
ค่ะ ก็คือบอกคือกันนะคะ แต่ว่ามันสิอวยหัวหรือบ่อวย เราก็พิจารณาเบิ่งค่ะ ก็ให้ได้เป็นแค่แนวทาง มื้อนี้ก็มี 19 17 ค่าอาหารการกิน
ค่ะ
19 17 แม่นบ่แตงโม
แม่นค่ะแม่ครู
มีแค่นั้นล่ะ บ่หลาย ค่ะ มีคือจั่งปู่ให้ยิ้ม ให้แตงโมจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ให้แตงโมไปต่อทุน 26 บาท
แม่นครับงวด
นะคะ
ค่ะ
1เมษาเนาะ
ค่ะ
1 เมษาแล้วว่า
ครับผม ครับผม
แล้วก็ให้ยิ้มไปต่อทุน ไปยิ้มหอดหลาย พอสิให้จัก 19 บาทไป พอได้ต่อลมหายใจแล้วว่า
ค่ะ
ครับ
นี่เราก็ซื้อ เราพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งงบของเรา เพราะว่ามันเดือดร้อนค่ะ คันบ่ได้มา อันนี้มันก็บ่แน่นอนเนาะค่ะ หาบางเทื่อบางทีมันก็คือคิวค่ะ มันเป๊ะ มันก็คือคิวหั้นล่ะแต่ว่าบางเทื่อบางทีความฝันเราก็เป๊ะคือกันเด้
แม่นครับ อาครับผม <chuckles>
<laughs> ความฝันก็เป๊ะ มันก็บ่แน่นอนนะคะ ความฝันเรามันก็ ผู้ลางคนเราเว้าฟังปู่เว้าจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าความฝันเราก็อย่าถิ่ม
ครับผม
ค่ะห่าเที่ยเพิ่นอาจจะไปหาเราในความฝัน
แม่นครับ
เรามีสัญญาใจกับปู่นะคะ <laughs> ห่าเที่ยปู่เพิ่นก็ไป
<chuckles>
เพิ่นก็ให้ มื้ออื่น สำหรับมื้ออื่นก็สิไปรำถวายพร้อมกับอาจารย์สมจิต บ่อทองคือเก่าเด้อค่ะเด้อ
ครับช่วงเช้าก็ลำพูน
ค่ะ ช่วงเช้าไปพร้อมกันไทบ้านสำพร้าว บ้านไกลเรือนเคียง อยู่วัดป่าบ้านเมือดนะคะ หรือว่าต่างจังหวัดเพิ่นอยากมาพูดคุยกับปู่ มาขอพรจากปู่ลีปู่ตาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ก็มาได้เด้อค่ะ มื้ออื่นก็นำผลหมากรากไม้บายศรีนั่นล่ะ ไปถวายเพิ่น
ครับผม
มื้อนี้ฟ้าครึ้มหมดมื้อ มื้อนี้
ฝนตกเด้มื้อนี้ <chuckles>
มื้อนี้ <laughs> ฝนตกอยู่อุดรนะคะ ทางอื่นเพิ่นตกบ่บุ
ครับ อา ครับผม
ต้องเบิ่งข่าวเนาะ
ครับ
นี่ล่ะ ให้ว่าอากาศก็ หาร้อนหาหนาวเป็นหวัดเป็นไอคือแม่ครูคือกัน ห่าเทื่อบ่หั้นเสียงบ่มี บัดนี้เริ่มเป็นหวัด
ครับผม
ว่าหั้นเสียงบ่มีกัน เสียงบ่มีอยู่ 3 มื้อ
เริ่มเป็นหวัด <chuckles> เริ่ม
เริ่มตันดังแล้วบัดนี้เริ่มหายใจบ่ออก เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนนะคะ นี่ล่ะ ครับผม มันหลายอย่างหลายแนว มื้อหนึ่งก็ไข้ มื้อหนึ่งก็หนาวอยู่นี่ล่ะ รักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อ
ครับ
แม่ครูก็มีแนวฝากเพียงแค่นี้นะคะ
ครับผม
มา 1 กับมา 6 อย่าลืมเลขคำนวณนะคะให้เป็นแนวทางนะคะเด้อ
ครับผม ครับผม
มา 1 กับมา 6 พินิจพิจารณา ผู้ใดมักตัวใดหยิบจับใส่นะคะ
ครับผม
แม่ครูขออวยพรให้นะคะ ขอให้อีพ่ออีแม่ เอฟซี ลูกหลานปู่ตา ปู่ชีวขาว ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สาธุ
สาธุ สาธุครับ ฝนตกมาเป็นเย็นๆแล้วเด้
โอ้ คือ